เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota Corona นะครับเป็นโฉมหยดน้ำปี 2002 ครับกับราคา 39,000 บาทเท่านั้นครับ รถสวยๆเลยมีติแค่สีด้านเท่านั้นเองสี มีตำหนิบ้างนะครับตามรูปครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับตรงนั้นโอเคครับครบคุ้มราคาถูกด้วยครับเป็นตัวท็อปครับ มี Airbag ABS ให้ครบๆเล่มเอกสารชุดโอนครบเลย ภายในก็ยังสวยนะครับ พร้อมใช้เลยลืมได้เลยครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมเป็นประจำนะครับรถสวยๆถูกๆอย่างนี้นะครับคันนี้ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้เป็น ABS นะครับมีให้ครบๆห้องเครื่องสวยสะอาดเนียนกิ๊บเลยครับรถปี 2002 ครับปียังไม่เก่ามาก ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ครบคุ้มครับ รุ่นนี้ขี่ง่ายครับ ระบบไม่ซับซ้อนไม่มีปัญหาจุกจิก เอาไปขี่ใช้งานกันได้เลยภายในก็ยังสวยเดิมๆแอร์เย็นล้อแม็กเกียร์ออโต้เข้านิ่มไม่กระตุกนะครับ มีแอร์แบ็กให้ครบๆนะครับหน้าต่างไฟฟ้าเบาะผ้า สีสันโดยรวมแล้วก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับเล็กๆหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานเลยตะเข็บซอกหลืบเดิมๆไม่มีชนหนัก เบาะไม่ขาดนะครับสวยๆทั้งหน้าทั้งหลัง ภาษี65สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ